สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ดีครับ
พวกเราทีมนักแสดงนำนะครับ จากหนังสั้นเรื่อง
บอลแตก
บ่อนแตกนะครับครับ วันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ นักแสดงนำนะครับ ทั้งสามคนของเรื่องนี้นะครับ เริ่มจากนะครับคุณมิกนะครับ
สวัสดีครับผมมิกครับรับบทเป็นจ๊อบ
ครับผม
character ของจ๊อบนี่คือต้องแบบดันเด่นๆเลยคือเป็นจะเป็นตัวเพื่อนพระเอกครับเป็นตัวดีด้วยตัวร้ายด้วยแล้วก็มาหักหลังทีหลัง
อ่า
คือยังไงครับแบบว่าหักเหลี่ยมกันกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับซึ่ง character ของผมนี้ก็
เป็นตัวดีก่อนแล้วค่อยมาร้าย
อืมใช่ครับเล่นก็ก็ถือว่ายากในระระดับหนึ่งครับแต่ไม่ยากเกินฝีมือของผมหรอกครับนี่ครับแล้วก็พระเอกของเราครับคุณ
โต้นะครับ
อ๋อสวัสดีครับโต้ครับในเรื่องรับบทเป็นโก้ครับจะเป็นพวกคนที่ติดการพนันนะครับหมดเนื้อหมดตัวมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับ
อืม
ก็ตอนหลังก็จะถูกเนี่ยคุณมิกนะครับหักหลังอีกทีหนึ่งตอนแรกก็จะโดนแบบเนี่ยเสียที่เพื่อนผมจะเล่นต่อไปนะครับก็หักหลังมาไม่ใช่หักหลังครับคือโดนโกงโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ต้องติดตามดูครับ
อ่าครับ
นี่แล้วพ่วงกับด้วยแล้วก็เล่นด้วยนะครับอืม
สวัสดีครับ
คุณปั่น
ทำพี่อะไรกันเนี่ย
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อก็ผู้กำกับไปครับเนี่ย
อุ้ยพ่วงกับหนังไม่ใช่พ่วงกับ
อ๋อแล้วผู้กำกับ
โรงพักอืม
ตลกกันไปใหญ่แล้ว
เออครับ
อ่าสำหรับผมนะครับเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นตัวโกงของเรื่องนี้นะครับเป็นคู่ปรับของพระเอกคุณโต้เรานะครับ ชื่อเฮียเสงนะครับสำหรับ character เฮียเสงนะครับก็เป็นเจ้าของบ่อนนะครับผู้มีอิทธิพลนะครับ ใช้เงินฟาดหัวเป็นว่าเล่นนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าบทบาทนี้จะฮาสนุกแค่ไหนก็ไปลองคอยติดตามชมกันในหนังนะครับ แล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับจะมีนักแสดงนำรับเชิญมากมายเลยครับ โอ้โหถ้าเอ่ยชื่อมานี่ฮาทุกคนครับมีใครบ้างนะครับเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น นักคอมอย่างนี้
โอ้ย
เข้า
มัมอย่างนี้เท่
โอ้
มัม
งอย่างนี้โหนงอย่างนี้
โหนงด้วยโหนงอ่า
โอ้ไม่มานะครับแต่เชื่อว่านักแสดงรับเชิญที่เราเชิญมานี้ฮาไม่แพ้ตลกชั้นแนวหน้าของไทยเหมือนกันนะครับ
อ่า
อื มเอาละครับเราก็จะมาถามเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ครับคิดว่านะครับหนังเรื่องบ่อนแตกเนี่ยนะครับจะสามารถเจาะตลาดกลุ่มไหนได้บ้างครับ
ที่ผมผมมองไว้ก็พวกตลาดมินตลาดไทยตลาดปัฐวิกรณ์
ทุยจะเอามาทำไมตลาดพวกนั้นหมายถึงกลุ่มคนตลาดที่จะต้องดู
อ่า
อ๋อกลุ่มคนดู
หมายถึงกลุ่มคน
กลุ่มคน
อ๋
เออใช่ครับ
ดู อ่า
อ ก็กลุ่มคนดูที่ผมคิดคิดไว้น่าจะแบบสมควรจะดูหนังของเราเลยนะครับก็เป็นประเภทเด็กที่แบบเด็กกำลังโตนะครับกำลังรู้เรื่องเด็กมัธยมเด็กนักศึกษาเนี่ยครับแล้วก็พวกผู้ใหญ่
อ่า อ่า อืม
กลุ่มคนวัยทำงานที่แบบเอาชีวิตไปจมปักกับการพนันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่ดีหรอกครับ
อ่าครับ
อ่าครับ สมควรจะดูหมดทุกกลุ่มนะครับ ดูได้ครับดูได้
แล้ว เด็กอนุบาลสมควรดูไหมครับ
ไม่สมควรเหรอดูน้ำเหี้ยอะไรครับ
อ๋อ
อ่านหนังสือยังไม่ออกเลยครับ
อ๋อครับ
อืม
อ่าครับ แล้วก็นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ใช้ทุนสร้างมหาศาลนะครับ โอ้ไม่ว่าจะเป็น production ระดับซูเปอร์สตาร์นะครับฮอลลีวูดนะครับ โอ้โห อยากให้คุณมิกเล่าความในใจเกี่ยวกับกองถ่ายหนังเรื่องนี้หน่อยนะครับ
กองถ่ายหนังเรื่องนี้ผมว่าเป็นมืออาชีพมากเลยนะครับ
อื
ไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องเงี้ยโอ้โห
ม นะ
ตัวละเท่าไหร่หมื่นสอง
หมื่นสองหมื่นสอง
ไม่ว่าจะเป็นไฟแสง
คนเราจ้างจ้างจ้างมาอย่างดีครับ
location ต่างๆโอ้โห location ต่างๆเนี้ยแล้วก็จัดหาที่เหมาะสมกับเรื่องมากเรื่องเรื่องในการดำเนินเรื่องให้มัน smooth ไหลลื่น location ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเงี้ยแต่ละคนนี่ก็
เราคัดมาอย่างดี
คัดมาแล้วครับ
อ่า
สุดยอดทั้งนั้น
อืมแล้วไม่ทราบว่าเราจะติดตามหนังเรื่องนี้ได้จากที่ไหนบ้างครับ
โอ้ยสำหรับคนที่ชอบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ตัวตัวดีเลยเนี่ย
โอ้โห ตัวดีเลยนะครับ
อย่างพวก Facebook นะครับ
เฮ้ยเฟซเฟซบุ๊กผมผมผม
Facebook อ้าว
โอ้เล่นเล่น
ผมผม
เล่นเหรอดิครับเนี่ย
ผมเล่นไฮไฟครับ
พูดพูดถึงเหี้ยอะไรพูดถึง Facebook
อ๋อเหรอครับไฮไฟผมก็เล่นอยู่นะไฮไฟ
เออ ไปเล่นไปพักไฮไฟเอ่อคนที่ชอบเล่นเนี่ย
โอ้
Facebook Twitter นะครับแฮมเบอร์เกอร์เชสเตอร์แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี
อุ้ยจะเอามาทำไมครับนั่นน่ะ
อ่ะเอาโทษเลยครับโทษเลย
อันนั้นมันของกินนะครับที่คุณเกิดเอ่ยมานู่น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หลังนะครับ
โอเคโอเค
อ่าสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะทิ้งท้ายอะไรไว้นะครับ คุณโต้ครับ
อ้าวก็หนังเรื่องนี้เราเหนื่อยกันมากครับ ทุ่มเทมาก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันสามวันสามคืนเลยนะครับ
ถ่ายหนังกันใช่ไหมครับเนี่ย
เล่นไพ่กันนะครับ
ถือว่ามาจากเอาชีวิตจริงมาทำหนังไง
อ่าใช่คือเราอยาก
อ๋อ
อ่า
จะแบบเอ อศึกษาแล้วก็เอาชีวิต เพราะปกติพวกเราการพนันนี่ไม่ได้เล่นกันนะครับ เล่นกันไม่เป็นคือแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้นะครับ
อืม
คือไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้ครับ
แต่เป็นชีวิตประจำวันอยู่นะครับ
ใช่ครับ โอเคครับ โอเคครับ
โอเคครับ แล้วสำหรับหนังเรื่องหนังสั้นเรื่องบ่อนแตกนะครับ เตรียมติดตามชมได้เร็วๆนี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาลาดิ
ถ้าคุณไม่ดูถือว่าคุณไม่ดู
โอ้โห มีส่งท้ายด้วย
อ่าคมมากครับ
อ่าครับ
คมมาก
อ่าครับแล้วของลาไปก่อนนะครับ
อ้าว ได้ข่าวมีมีพงมีเพลงนี่ครับ หนังเรา
อ๋อเพลงเรื่องนี้
อ่าเพลงประกอบละครเอ้ยประกอบหนัง
ใช่เลยครับ จะพลาดไม่ได้สำหรับเพลงประกอบหนังนะครับที่กำลังเรากำลังแบบกำลังทำเนี่ยครับโปรดติดตามนะครับว่าเพลงประกอบหนังจะ
ใช่
อ่ากิน
เพราะจะสนุกแค่ไหนนะครับ
ใช่
อ่า กินตับก็กินตับเออ
อ่า
จะสู้เพลงของเราได้ยังไง
อ่า
อ่าครับสำหรับวันนี้สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจะฝากนะครับอ่าลาเลยนะครับเราลาเลยครับ
อ่า ครับครับครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
แย่
โอ้โห
เลยกำลังร้อน
โอ้สุดยอดเลย ได้ feel มากเลย้
โอ ย
เนี่ย
โอ้โหนมนี่เป็นลูกเลย
แจ่ม ดูเขาดูเครื่อง
เฮ้ย
เฮ้ย
สัตว์
ปิดดิ
ปิดดิเฮ้ยปิดดิเฮ้ย
ปิด ปิดปิด
ไอ้เหี้ยเสร็จแล้ว
ยัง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 นั่งดูอีกยังนั่งมามาดูด้วยกันมา
เด็กเขาดูเยอะนะเด็กๆเขาดูเยอะนะเนี่ย
หนังเยาวชนมันนี่มาดูด้วยกันมา
เห็นไหมเนี่ย
กำลังจี้เลยเนี่ย
มามาแล้วมามา